ปัง
โอ้
ฟังเจ้าฟัง
นับแทนเจ้ามือคักขนาด
เด็กแบงห้าร้อยมามันดีว่าลูกแบงห้าร้อย
โอ
เดี๋ยวพัน
้ลงไปหาลอยมาดี
ห้าพันหมดเจ๊
เออ ไปเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไป
โอเค
ไอ้คนบ่ายไฟเบิ่งกันนะตานี่
อะไรนะ
ไอ้คนบ่ายไฟเบิ่ง
หาสาม
กันนะ
หาเอี่ยวหาต่ำเอาไปเนี่ย หาสอง อยู่กับหานี่ป่ะ
อืม
เต็งห้าบาททีนี้
อืมคนสวยสิบ่ายบ่
ไปก็ได้
หกสิบห้าใบ อืม กักหกห้าอีกสองหมื่น ปึ๊บ สามเอี่ยวต่ำเอี่ยว
จะมือเนี่ย
สองหมื่น
เนาะเพราะว่า
กักสองหมื่นห้าเอาวะ
บอ
เบิ่งลองเสียงสูง
โอเค เอาเอาเอามาแล้ว
การมีแต่ห้าห้าห้าก็มีเด้
บ่เอาแต่ตัวนี้
อืม
กักหกห้าสี่ห้าหก เหลือกับหกสูงห้าสูง
โอเค
อ่า ปึ๊บ เอี่ยวเอี่ยวสี่
เอียวเอียวสี่
ตาย
กินเกลี้ยงนะจ๊ะ
โดนอะไรเนี่ยโดนโดน
ฉันเสีย
สรุปแล้ว
ตำเอียว
ตามเอวสิบใบ
กินจ้า
โดนตำเอียวสิบใบเนาะ
เจกักสามตามสี่หมื่น
สรุปแล้วกินนะจ๊ะ
เสียสี่หมื่น
กินกิน
ถือแต่ตำเอียวโห
เดี๋ยวตำเอียวสิบเอียว
หนึ่งสองสามสี่
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นเดียว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หากับบ่มี
โอเคเอาไปกักบ่
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
กลางห้าสาม
เอามาได้ใส่นี่
กักสามตำ
สักสามตำหนึ่งสองสาม
ใจคนละบ่
สี่ห้าหก
ครบแล้วจ้ะ
แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอ้กักหกหากับบ่ได้หยัง
เก้าสิบ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
บ่มียักตัว
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สองสามสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สี่หมื่นเย่
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
เรียบร้อยจ่ายแล้วนะ
ครบแล้วป้าตัว เจ๊กระจายเงินของเหรอ
ถ้าเงินของได้ยัน
ขออนุญาตออกอีกเด้อเพิ่นนะ ปัง
เอาวะเนี่ย
เอาเอาแล้วเนาะเด้อ
ลูกค้าแม่เอาวะนะ
เอาแล้วเนาะ
เป็นไปว่าได้ที่สิบ่มีซี อืม บีด บีด
เดี๋ยวบ่ตั้ง
อยากบ่
งานเดียว
อยากอยู่
มา
เตะลงต่ำ
แล้วแต่
อ่ะสรุปอยู่สินวะ
อืม
อ้าวชม
เจ๊เอาไหม
นี่นี่นี่เอาเอาไปเต็งสีเอาเต็งหายนี่
นี่วะ
อืม
อืมมีคนซอยให้เลยบ่
กระซิบบอกว่าเอามาห้าเลย เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาลงไป
พอ อืมพอ
สรุปแล้ว
จะรู้แหละอยู่ที่เดิม
อืม
อืม
ติงซีนมานี่
เต็งสี่อืมตามเอียว
โอเคเปิด
ตายจะสมมติจะไปบอกหมดไปเลย
แต่มือสั่นบ่ไปให้ซี่นั่นแหละ
ห้าอันนี
เรียบร้อย
้
เรียบร้อยดี
ผมจะบอกเลยว่า โหข้าน่ะใช่ไหมโอ้แม่นนี่ดีว่ะ
โอ้
ขออนุญาตเต็มทงอีกเด้อ
โอ้
บานนี่เบิ่งเด้
ปวดเหี่ยว
เมื่อย
ออันนี้เด้อ อันนี้หกใบเด้อ
ปวดเหี่ยว
เจ้าเจ้าอยากไม่เป็นเจ้าเจ้าก็มาเป็นเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาจากขึ้นมาอยู่แต่ตาม
เก้า
ของ
ยาว
สิบ
คนสวยกากหก
สองสาม
หก
หก
สี่
สี่
สี่สองหมื่น
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สองหมื่นแล้วก็มีมีหยังอยู่บ่
สองหมื่น
หกเอาบ่มี
เต็ง
แล้วก็มี
หยัง
หาเต็งหา
หกสูงอีก
หกสูงอีกจักใบ
สิบใบ
หกสูงสิบใบหกหกสี่บ่ถือหนึ่งสองสาม
เสียดายมันกล้าสี่สองกาหกสี่สอง
ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
เบิร์ดเลย
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หนึ่งสองสาม
พอละปลาไหลต้นเน่า
สิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่งมาใหม่
อ่ะเอากักหกสี่คืนบ้านไปอืม
มา สี่หมื่นรวมหมดแล้วสี่หมื่นแล้วเต็งหา
อืม
หกสูงสิบใบ
สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
น้อยๆก็หลายหมื่นเอ็ดแสนหนึ่งหมื่นพัน
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เมื่อหน้าเจ้ามาเจ้าก็มาเป็นเจ้าด้วยกับเจ้าสิมาจ่ายแต่ข่อย
แปดเก้าสิบ สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
จ่ายทุกตาเว้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ข่อยก็สบายตัวข่อย
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
แล้วสิส่งเราคืนดอกหมื่นหนึ่งอ่ะค่าไฟ
เติมน้ำมันไว้แล้วบ่ล่ะ
ยี่สิบ
การน้ำมันรถ
หนึ่งสองสาม
เออค่า
เติมน้ำมัน
สี่
น้ำมันรถ
เต็มถัง
ห้าหก
เดี๋ยวจะให้
แล้วบ่ล่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่าไฟผมสิเติมน้ำมันให้
เพิ่นสิเอาค่าเครื่องบินเติมเติมเครื่องบินมา
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหกหมื่น
ไปอยู่ผุนบ่ได้ไปไสเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฮ็ดแต่งานห่วย
ว่า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เพิ่นมาแต่เมืองนอกเมืองนอกค่าแรงแพงเด้
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เดือนละแสนสองแสน จักแสนมาอยู่พุ่นมา
แสนสอง
โอ้ย
เนาะ
อีหยังนี่
อันนี้คือเต็งห้าสี่หมื่น
กึกกึกกึก
แล้วก็ไอ้หกห้าจักใบ
หกใบ
สองสามสี่ห้าหก
หกใบ ย่างมาแต่ห้องน้ำก็ได้เงิน
หนึ่งสองสามสี่
กำลังสิเปิดกินนะนะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เลย จะก็ได้กินคือเก่าแม่นติ
ได้กินอยู่คอยขี่ตัวไปนะเพิ่นเอากลับคืนนะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กี่ตัวว่า สิมีสีเพิ่นก็เอากลับคืนอีก เอาเบิ่ง
ว่ายังไงนะลูก
เรียบร้อย
หอบกระเป๋ากลับบ้านนะลูก เราไม่ได้หอบเงินแล้วนะวันนี้เรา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 จะหอบกระเป๋าแล้วนะ
เอากระเป๋าเปล่า
ไม่เป็นไรดอก
เราจะหอบกระเป๋ากลับบ้านแล้วนะ
บ้านหน้ายังมีสู้ต่อไป
สองสามสี่
ข้าแต่งัวกูสิเวทขอกู
เจ๊สิไวไฟเบิ่งที่นี่
จักบายยามแล้วก็ถือแล้วก็ของดี เอามานี่ไฟมาหาข่อยจักใบนี่
ยี่สิบใบ
สาวสิ
ยี่สิบใบ
สาวใบ ตัวนี้อันนี้ใบซื่อ
ต่ำสามกับต่ำสี่
ห้าสี่สองจักใบ
สิบใบ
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 เฮ็ดหยังเอา
เฮ็ดหยังเฮ็ดเอาโลดบัดนี้
เออคือมีแต่ยาวสินะ
ไป
เมื่อเอาไปแล้วบอกว่าให้ดีเขาเด้
เอา
เอาอีกวันนั้นพวกกันเอาเอามาให้หมดอ่า
เอามาเบิดนี่แหละ
อ่า
อืม
หกใบ
โอ้
ถือก็ถือผู้เดียวนะ
นิ่งยัง
ใจใจผู้เดียว
เอานี่เอาเอาเปิดเบิ้งเออ
จ่ายจ่ายผู้เดียว เปิดไว้มันว่า
บ่เอาบ่
ว่าเอาว่า
สรุปแล้วจะเสีย
คือว่าว่ะ
เกี่ยวกับซีเมนต์แท้บัดเด้เอาบ่ดีบ่ได้เงินเจ้ามือ
เอาเปิด
ว่ายาวคนเนาะ
นั่น
น่ะ
นั่น
ขออนุญาตเต็มถงจ้า
นั่น
ขออนุญาตเต็มถงนะจ๊ะ
ไปเต็งเอียงวะ
ว้าแต่จะหาสาม แต่ก็สี่ตำยังตำไปพุ่นละ
ว่ามี
เจ้าเล่นตำตำซีตำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แต่ตัวตำแต่ตัวตำสาม
ได้อยู่ อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่กักกินกัก
ว่าได้แยกประเด็นได้ว่าหันเนี่ยเนาะ
แปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไม่ได้เต่งว่ะเต่งสี่ เอาละปัน
เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เอาละปะนะ
ให้เจ้ามือใจนะแม่เนาะ
แปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เราจะมือใจแล้วเนี่ย้
โอ ยกัให้เข้าใจนี่เห็นว่ากันเลย
เอา ก็สิเต็มโถงมันหล่นแล้ว
ขออนุญาตล้นถงกับพ่อ
เจ้ามือล้นถุงนะเออ
เออเดี๋ยวใช้ถ่ายรถเนี่ยบาทเอาเงินเราปิวแรงๆน้ำทาง
เจ้ามือล้นถุงนะเว้ยเออ
ฟัง
แต่ใจปะ
แบ่งห้าร้อยมา
แต่ใจปะเนี่ยก็ยังได้กำไรตั้งหลายหมื่น
ห้าพัน
เท่าไหร่เจ๊ ห้าพันนะเจ๊เนาะ
แบ่งห้าร้อย
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าไป
อืม เอาแน่ๆนี่เต่งโลกนี่แหละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ย ว่าสิว่าเอาคักๆเต็งหก <laughs> ป้าสมเงินได้แต่กล่องทั้งหน้าพอ จึงเพ่งอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืมมาทางเดียวกันตอนนี้
เอาคือไม่เคยลงต่ำแบบนี้
และจังบ่ได้จ่ายกัน
มาแต่หกสูงนี่บ่ะ
เจ้ามือจังสิได้กิน
โอ้โห
เจ้ามือเจี๊ยะเด้อ
หกสูง มาบัดทีนี้
อือหือ
กินอย่างเดียวนะจ๊ะ
อือหือ อือหือ
ไป
แยกตัวตัวได้ดีเลยไวไฟคนกันนะ อ่า เนี่ย ใส่สี่ห้าหกเนี่ยเอาเปิด
นิ่งแล้วมันวะ
เพราะว่ามันมีหามันมีแต่หกแต่
นี่แล้ว
สามสามกับเอียวได้ป่ะ
จี้คือว่าจังซัน
สามกับเอียวได้ป่ะ
นั่น
เออเฮอ
เรียบร้อยสามกับ
ใบไฟอีหลีใบไฟอีหลี
วายไฟเดียว
เอียวเอาในกาหกหาเดี๋ยว
นะ
เอาไปเลย
สามสี่หาอีสาน
ขึ้น
ขอ
เสียเงิน
บ้าน
อนุญาตเต็มถุงนะจ๊ะเด้
ตายคือวายไฟ
อ เต็มถุงอีกแล
โอ
ถึงเนาะ
้
้ยบายไฟพระวาย
วเต็มถุงอีกแล้ว
โอ้ยซอยเจ้ามืออยู่ดีตัวนี้หกใบ
อีหลี
<laughs> ลอยยังมืออีกแล้ว
เอาสองหมื่น
ขออนุญาต ขออนุญาตเต็มถุงนะจ๊ะ
อีหยังสองหมื่น
นะว่าละไอ้สองหมื่นกระจายไปอีกนะ
ใจไป
ใจยัง
ใจหาสามไป
อ๋อ
สองสามสี่ห้าหก
ของไผ
น้องข่อย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสี่หาของไผ
น้องข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ้า อ่า ต้องไปอีกหมื่นหกนะโอ้ย
สามพันสามพันหก
โอ
เจ
เสีย
้
เสียอีกหมื่นหก
สี่หมื่นนะเจ
สี่หมื่นอีกแล้ว
เออ
เดี๋ยวมือพ่อสิได้จ่ายเนาะ
แต่เมื่ออย่างไรเขาเป็นคนขยมซื่อ
ไฟไวไฟมันอัน
เอาก็แล้วแต่ทุกเจ้าตัวทุกเจ้าอยากกันเนาะ
หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยเขย่าข่อยบ่เสียข่อยก็
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ๆขยมเบิดปี
โอ้โหเนาะ เขย่าเบิดปีน่ะนั่งเขย่าอยู่พุ่น
สี่หมื่นเอาไป ถึงแล้ววะ
ยังสามหมื่นหนึ่ง
สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ปลาคนสวยก็ได้เงินเจก็ได้
สิบ
ได้เงินอยู่เนาะ
เงิน เจ้ามือก็ได้เงินเสียผู้เดียวตอนนี้
จะเสียอย่างขอเสียสี่หมื่น
อะไรนะลูก
อ๋อ ฟังฟัง
ตายอกสามสี่ห้าบ่
หาสามเอียว
ห้าสามเอีย
ไฮโลตายต่ำยังว่าพากันลงอยู่
หัวสักหนึ่งหนึ่งว่ามันสิมีหก
ไม่รู้บ่ไป
หกต่ำหกสามเอียงอันนี้ไป
กักหาสี่สามหมื่น
บ่กล้าเต็งสี่ติ <laughs> พันยานมันหลุด
หกสองหกสองหกสอง
เนี่ย พันยานออกหกหาเอี่ยวเลย
กักห้าสี่นะสามหมื่นนะเจ๊เอาไปไหนโอ้โหได้เสียได้บัตรบัตรเนี่ย
เต็งต่ำ ขาดตัวไปเลย
อ่าได้เสียได้เสียได้เสีย
อันตรายเลย
อ่าเอาที่นี่สิเมาที่นี่เอา
เอาให้หมดเลย
เอาลงไปให้หมดอ่า
เออ
ไป
เย่ลงเร็ว
ฮะพวกเดียว
ลงทับกันบ่ได้เด้อตานี่อันมีอัน
มา มีอ่านดิ
เออ
งานนี้มีอ่านเอาไปตามเดียว
เออ
บ่เอาแต่ตัวนี้
เอาโลด
สี่ห้าหกกักหกห้า
สี่ห้าหกเก้าหกห้าเนาะ
อ่าเดี๋ยวนั้นก็หกสูงหาสูงไป
โอเค
ไม่เอาแต่ตัวนี้นะเพราะมันทับกัน
เดี๋ยว สี่ห้าหกแล้วก็ทั้งหมดนั่นแหละ
เออกักหกห้า
ที่เหลือเสียหกเอาไปพาปากเลย
ผ้าปาก
อืม
เพิ่นอยู่หาสูงหกสูงได้คันมันเหลือสี่ห้าหก
อืม
อืม
พาปาก
ผ้าปากตัวตัวเต็งนี่เนี่ยเต็งต่ำกับกักหกเอียวนี่เพิ่นเป็นกักหกหาในตอนนี้ตอนนี้มันอยู่สิเนี่ย
นี่สันดิ
เนี่ย
อืม
ตัวตัวหกอย่าไปดาวเนาะ
แมน
ว่าเอา
เต็งหกอยู่คือเก่า
เอาไปเต็งต่ำเลย
เอา
สรุปตัวนี้อยู่ต่ำแม่นบ่
อืมเต็งต่ำพาปาก
เต็งต่ำผ่าปากทั้งหมด
อืมตัวหกยังอยู่เหมือนเดิม
เอาหกนี่บ่เอา
หกบอก
อันนี้เราก็เอาไว้โดนนี่
เอาเอาตัวนี้เพิ่นเอาเบิด
เอาหมด เอาหมด
เอาไว้แต่หกคือกันสี่ห้าหกแล้วก็ที่เหลือพาปากไปเลยที่เราเอา
เออ
เจ้ามือเขารับทราบแล้ว
สี่ห้าหกหาสูงหกสูงนะที่เพิ่นเอาเพิ่นลงนะ
อืมพาปาก
อาปากเสียงต่
ผ่าปากเต็งต่ำ
อืม
หกอยู่คือเก่า
หก
คักบ่บาทเนี่ย
หกเต็มเต็มเอียงเลย
ำกักหกเอียว
หกนี่หกนี่บ่เอา
หกแล้ว
นี่เต็งต่ำเนาะ
เออ
เดี๋ยวเด้อตัวตัวที่เจ้าต้องจ่ายเด้อ
อ่า
สี่ใบ
สี่ใบแล้วก็ยังอีก
แล้วก็กักหกเอียว
บ่มี บ่มีเท่านั้น
อ่า
อืม
หกเอียวสองหมื่น
กักหกเอียวสองหมื่นอ่า
อืม
ตัวนี้กินซะก่อนเด้อ
ตัวนี้จะกินไปเหลือไปพาบัด
เดี๋ยว
เสียดาย
เหลือแต่พาปาก
หนึ่ง
หกห้าเอียว
สอง
ปลาเจคือแม่นแต่ว่า
อันนี้เอาออกไว้ก่อนหนึ่ง
หกบ่มาไว้หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ห้าพันอันนี้อันนี้
อืมนักเดียว
สองใบอันนี้สามใบหนักเดียว
อืม
สิบหกห้าร้อย
ก็สรุปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบสิบหก
สิบหกห้าร้อย
อืมเจ้าก็มาให้ข่อยอีกสิบหกก็พอ
ซ่อม
กับห้าร้อย
ซ่อมอีกซ่อมอีกห้าร้อยเนี่ยทอนห้าร้อย
อ่ะ
เดี๋ยวเอาให้เอาเดี๋ยวเอาให้อีก
สิบหก
โอ้
อืม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ก็จะได้หน่อยแท้ดิ
เดี๋ยวให้อีกหมื่นหก
เสียหน่อยเธอสิเนาะ
อืม
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเนี่ยถูกต้องมาเนี่ย
โอเค
อันนี้เต็งต่ำเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ๊เอาแต่กำไรไปคืนคืนทุนมากักหกห้า
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก
ใช่ไหม
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
จะกักเท่าไหร่
อืมไปกัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามหมื่น สามหมื่นก็สองหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
สี่สองสามเก้าสามหมื่น
จะสามหมื่น
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหมื่นเป็นห้าหมื่น
อ่าหมื่น
อืมเอานี่ของเจ้า
ทั้งหมดห้าหมื่น
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แล้วนี่ดิ
ของเพิ่นเบิดเกรดเอาน้ำจะมือหาหมื่น
เจ็ดแปดเก้า สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
บ่
แต่แล้วจะมือหาหมื่น
สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นไป
ได้ซ่อม
สองหมื่นสองมาสองหมื่น
ซ่อมคนสวยเท่าไหร่สองหมื่น
สองหมื่นจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่
สองหมื่นกับจักใบหาใบบ่เอี่ยวต่ำ
หกเจ็ดแปด
สี่ใบ
สี่ใบ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่
สี่ใบก็เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หมื่นสองเนาะ
โอเคครบ
โอเค
แยกกันแล้วยัง
แล้วแล้ว
ครบแล้วโอ้
อ่ะฟัง
เสียทุนเจ้าของคือเก่า
เอาเอาเลย
เอาโทษ เต็กตามไปเลย เราจะเต็งต่ำ
ผู้ใดสิติดตาม
นั่นนะ อดไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว กลัวเขาถ่ายคลิป แป๊บหนึ่งดู
นอนมารับ
นอนไม่ได้ ดีด้าดีด้าดิ
<laughs> ตอนนี้ตื่นเนาะ
ตัวจะสิได้ไม่เห็นบ่ได้
เต็งห้าสองหมื่น
อืม อย่างนี้
ใจเอว
เอาลงไป เดี๋ยวสี่แยก
ก็ก็อย่าหัดรีบหลายก็อัน มือละเที่ยก็ได้ดอก
สามใบเด้อ
ของข่อย
จักแล้วจะของผมก็ได้ โอ้โห
ไป
อันนี้ยังเต็งสามหมื่น
ถึงสามบ่เจ๊
เลขสาม
โอเค
แต่ขอมันใส่จำไป
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองหมื่น
อึ๊บอึ๊บอือหือ
หากินได้สุด
ไปเต็งห้า
ไอ้คือกัน
อ่ะสรุปแล้วจังไหน
หิวนมตอนนั้นมาให้กิน
กักหกห้า
หิวนมคอยเบา
สี่ห้าหก
เนี่ยอันนี้เก้าหกห้าตัวยังสี่ห้าหก
แมน แมน
ตัวนี้เนาะ
ไม่เอาแต่ตัวนี้แหละ
อยากผู้จ่ายเงินได้
ฮะ ตัวนี้จักหมื่นเนี่ย ตัวนั้นพร้อมบ่
เออเออ
แม่น
ไปอยู่สี่ห้าหกเนาะ
อ่าอ่า
นี่ถึงสามนี่เก้าหกห้าเนาะ
อ่า
เอาเปิด
นั่นแหละกักหกหาหมดเลยนะ
อืม
อือหกห้า
เรียบร้อยเก้าหกห้าอาจจะเคลียร์เอาเด้อนี่ติ่งต่ำติ่งสามนี่บ่มี
หนึ่งสองสามบ่มี
สามแล้วไหม
เจ้านับไปเคลียร์ให้เขานี่กิน
กินมาก่อน
อันนี้กินสรุปแล้ว
หนึ่งสองสามบ่มีเด้อเจ๊
อืม
สองหมื่น
สรุปแล้วเกียร์เด้อ
เด็ด
สอง
ผ้าปาก
จะกัก
หมื่น
โอ้แต่งอย่าตามบ่มีดิ
บ่มี
เอาสี่หมื่น
บ่มีเกี่ยวแบบได้อัน
โอ้
ที่สีซอมอีกเอาเอาเอานี่เต็งต่ำนี่
สามตำบ่เนาะ
สามตามวันทุกข้อเดี๋ยวบ่มี
มันจะพอบ่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
อ่า จะใส่วันทุกข้อตัว แล้วก็ติ่งสาม
เจ้าอีหยังเจ้าก็ยึดจังได
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
บ่เจ้าบ่ต้องเอาดอก
เก้ายี่สิบเอาเอาไปพอได้นี่เอา
เดี๋ยว ติ่งต่ำติ่งต่ำติ่งต่ำจากหมื่น
เออนี่ละเต็งต่ำเต็งต่ำสี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นกับแปดหมื่น
แปดหมื่นเอาไหมบ่ได้ติ่ง
เอามาไม่เจ๊สองหมื่นกักสี่ตำ
อีหยัง ตักสีตามเอาไปทำไม
ได้อะ
เรียบร้อย
เฮ็ดแต่ถือต้องอ่า
เคลียร์กันแล้วยัง
ข่อยยังว่าจะสิจ่ายเงินแทนเขาอีก
ฮะเบิ่ง
เต็งห้าสองหมื่นบ่มี
เอ้า ถึงหาส่งเงินนะ
บอกเฮ็ดหยังเด้
เราเฮ็ดหยังก็ตกใจเลย
กินไหมที่ล่ะ
บ่ได้ยินเสียงเลย
ขอเล่นแล้วนะ
จ้า
หกห้า หกสอง ห้าสอง เต็งห้า อืม เต็งหก หันให้รับเมาสุดให้เราจ่าย อืม เรียบร้อยสามตามดิ เต็งหกไปเลย
มีสาม
อาจจะมีหก
เอาไหมเนี่ยหกสี่สอง
หกสี่สอง
อืมสิบห้าใบหกสี่สอง
หกสามเอี่ยว
บ่หกสามเดียว
อืม
เดือดบ่อันนี้
เอาเปิด
อืม ใส่หกสูงเลย ใส่หกสูงเลย เอาเปิดที่นี่
สรุปยุ่งสิเลยเห็นบ่
อ่า
บ่ได้โยกย้ายเนาะ
ว่า เราจะบายไฟอีกไหม
เกือบมันตายให้แล้ว
หกสี่สาม
อืม
หกสี่สามเต็ง
เต็มเต็ม
เจ้าหกเจ้าใส่หกสี่สอง
เจ้าใช้ของสี่
หกสี่
ก็
สอง
สอง
หายกัน
เออหายกัน
เพราะว่าข่อยหกสามเดียวเจ้าหกสี่สอง
ได้น้ำเจอันนี้สองหมื่นไปสี่หมื่นได้เจ
อืม
เต็งสูงไปแท้เต็งสูง
น้ำข่อยน้ำข่อย
อันนี้นี่หกสูง
หกสูง
เดี๋ยวจ่ายเต็งหกก่อน
เจ้าเต็งสองหมื่นเลยวะ
แม่นจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เขาเต็งหกเอามาเต็งหก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
อันนี้ถือ บ่ถือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา จะได้จังหมื่น
สี่หมื่น
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ
อันนี้ คือได้สี่หมื่น
เอาอันนี้กักตัวนี้สองหมื่นตัวนี้สองหมื่นก็เป็น
ไป
เออโอเคไป
สี่หมื่น เอาอันนี้ใจเต็งสูงเรียบร้อย
เต็งสูงโอเคครบป้าดโถ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ไม่อยากซ้ำซ้อนเดี๋ยว
สิบหกสิบเจ็ด
บริษัทหกสาม
ลืม
แปดสิบเก้ายี่สิบ
เสียดายเนาะ
อืมใส่แต่หกสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบไป
โอเค
เอาอีกหมื่นหนึ่งเนี่ยบ่เป็นบ่
พอเต็งสองหมื่น
อีก
อีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
มา
สองหมื่น
ซ้ำเมื่อวานนี่จ่ายค่าน้ำเขาจ่ายผิด
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยสิมันสิบหาเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ซื้อสองขวดให้เขาไปห้าสิบบาทเดียว ลืมไปยาว่า
ที่จริงไม่ต้องเลย
สิบเอ็ด
สามสิบบาท มานั่งกินมื้อเช้านะ
สี่หมื่นสอง
จ่ายเงิน
อันนี้ไปอันนี้
อ่า
หนึ่งสอง
ถอด
แค่นี้มัน
สามสี่ห้าหก
กันแล้วเลย
ก็เดี๋ยวไปที่พันว่า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ถอดเดือนให้บ่จะบ่นับหาเทื่อ
สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปนี่
บ่มีเงินแบ่งร้อย
ของผู้ใด
หกสูงข่อยบ่มีติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
หกสูงไปผู้เดียว
เจ้าของอะไรทั้งต่ำเดี๋ยว
สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบไป
บดีบ่เสียหกสี่ซอยเขาก็ว่าดีแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยหรือยัง